วันนี้สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยแถลงข่าวกิจกรรมเดินวิ่งสุขภาพไทยแอตเลติกรัน สองพันยี่สิบห้า ครับ งานแถลงข่าวกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทยแอตเลติกรัน สองพันยี่สิบห้า มีขึ้นณห้องศุภชลาศัยกีฬาสถานแห่งชาตินะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Run Together Empower Thai Athletes นะครับรวมเป็นรวมถึงเป็นการร่วมเฉลิมฉลองวาระสำคัญ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี แห่งการก่อตั้งกรีฑาไทย และเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ ระยะ ได้แก่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร และอีเวนต์พิเศษ ระยะ แปดร้อย เมตร หรือว่า Family Run นะครับ ผ่านเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอาทิวัดพระแก้วเสาชิงช้า และก็เยาวราช มีกำหนดจัดกิจกรรมขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ในงานนี้นะครับก็มีเจ้าบิวภูริพลบุญสอนนักกรีฑาทีมชาติไทย ที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และก็ทำผลงานผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายมาร่วมงานด้วย แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเป้าหมายต่อไปในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพซึ่งเจ้าตัวคาดหวังไว้สูงนะครับ และจากนี้จะมีระยะเวลาในการเตรียมตัวอีกประมาณ สาม เดือน ตั้งเป้าว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้ทั้ง สาม รายการที่ลงแข่งขัน ทั้งวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย สองร้อย เมตรชาย และวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย รวมถึงลุ้นจะทำลายสถิติเดิมของตัวเองที่เคยทำไว้ สิบจุดศูนย์หก วินาทีในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่หางโจวประเทศจีนในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนสถิติที่ดีที่สุดในปีนี้เนี่ยทำได้ สิบจุดหนึ่งห้า วินาทีในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกที่เพิ่งจบไปครับ
ครับก็รายการที่เอ่อไปแข่งชิงแชมป์โลกที่มาจากญี่ปุ่นครับก็ถือว่าเอ่อเป็นรายการที่ตื่นเต้นมากๆในที่สุดในชีวิตเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนได้เจอกับไอดอลของตัวเองแล้วก็พวกเอ่อที่วิ่งเร็วตัวท็อปของโลกครับก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆก็ได้ประสบการณ์กับการแข่งขันครั้งนี้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าพอใจเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนเราก็ยังรักษามาตรฐานมาตรฐานเดิมของเราได้ครับผมกลับมาครั้งนี้ก็เหมือนได้เอ่อ ได้ซ้อมแบบประมาณอีกสามเดือนจริงๆจังๆก็รู้สึกว่าเต็มที่กับการแข่งขันครั้งนี้มากครับเพราะว่าหวังไว้ว่า เออจะกลับมาเอาแชมป์เหมือนเดิมให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับผม ก็แต่ระยะก็เหมือนก็อยากจะคว้าสามเหรียญทองเหมือนเดิมให้ได้แล้วก็อยากจะทำลายสถิติตัวเองให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับทั้งวิ่งเดี่ยวแล้วก็วิ่งผลัดเหมือนกันครับ